วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณองคมนตรี ติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ประจำปี 2567 ซึ่งมีเป้าหมายที่จะดำเนินการจำนวน 10 โครงการ 109 กิจกรรม นอกจากนี้ได้ติดตามผลการดำเนินงาน กระบวนการยกระดับภาษาอังกฤษแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ในรูปแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ การอบรมสัมมนาและกิจกรรมอื่น ๆ โดยจัดให้มีการทดสอบความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษ หรือ BRU English Test เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญได้มาตรฐาน CEFR ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ช่วงบ่ายองคมนตรีติดตามการดำเนินงานยกระดับกระบวนการผลิตครู ตามรูปแบบการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครูฐานสมรรถนะ ที่กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมกันพัฒนาขึ้น จากนั้นเยี่ยมชมคณะพยาบาลศาสตร์และคณะครุศาสตร์ ที่มีแนวโน้มผู้ให้มีความสนใจเข้าศึกษาต่อสูงขึ้น